ที่ควรจะดูแล
กกอกสเตชัน
นะคะเพราะฉะนั้น
สวัสดีค่ะ พบกับทีมงาน
เคสของลุงพลกับบ่าวหอม
ชามาที่พีท by คุณราชนีและลุงพลต่อจ้า
จบนะคะ FC จบไหมคะ เหมือนจะมีคำถามอยู่อ่ะจบแล้ว
เรื่องอะไรมาชมกัน
แทนแทน นี่ มีหลายท่าน
ขอบคุณนะคะที่รับชมกับนะหนูนาค่ะ
กั้นใจกั้นใจนิดนึง
นี่มันขึ้นแต่อันนี้มันไม่ขึ้นคนนะลูกนี่
ฟังก่อน ใน sound effect ไม่มีนะพี่กล้วยไม่เป็นไรแซวเล่น
แต่ตัวนี้นี่
ยิ่งไม่เปิด sound ยิ่งเปิดเสียงจะไม่ค่อยดังอยู่
ไม่เป็นไรค่ะ มันโอเคอยู่ค่ะ
มันก็ไม่มีคน
นะคะ
ไม่มีคนเข้ามาค่ะ ไม่มีคนพิมพ์เข้ามามันก็เป็นอย่างนี้
พี่อ้ออย่าเพิ่งแจกใบปลิวพี่อ้อใจเย็น
นี่ไงนี่
ให้ทุกคนสนใจพี่คนเดียวตอนนี้ห้ามสนใจคนอื่น
ปัญญา ป้าคำแสนอย่าลืมคุยกับ
หลายท่านถามนะคะว่า รู้สึกตั้งแต่เดือนมีนาเนาะลุงเนาะ
น้องอ้อนะ
ครับ
ว่า มันมียอดสะสมที่ลุง
ก็นะ
สะสมจาก Intensive Com ที่ลุงควรจะได้มีไหมค่ะก็เรียนตรงๆนะคะว่าหลังจากมีนามาแล้วเนาะโควิดมันมา
เรื่องเสือ ของที่จะ ของที่จะไป
ต่างๆมันก็
เปลี่ยน
ค่อนข้างลำบาก แต่พี่เองก็พยายามจะสร้างกระแสไม่ว่าจะเป็นการ
ขอต้อนรับ สู่แท็ก
ได้ยินไหมคะ
ไม่ได้ยิน
พี่กล้วย
เดี๋ยวหมด
อย่าลืมรักษาความเป็น
พี่กล้วยเป็นทั้งศิลปินเป็นทั้งคอนวอยนะคะ
ส่วนตัว ของคน
พี่กล้วยหายอ่ะ
ไม่ดับครับไม่ดับแต่เสียงไม่ออก
ไม่ดับป้ามีอยู่ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ยังครับ
หัวใจ
อ่ะ
เยอะ
เริ่มมีเสียงแต่ยังไม่ออก
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับครับ
test test test
ค่ะ ต้องโล่ต้องโล่ค่ะ ก็วันนี้ค่ะ จากความสามารถ ของทุกๆท่านนะคะ ไม่ใช่ของพี่คนเดียว ไม่ใช่ของลุงพลไม่ใช่ของป้าแตนไม่ใช่ของหมอลำคู่ขวัญค่ะจากการที่เราร่วมมือร่วมใจกันทุกๆคนรวมทั้ง FC ทุกท่านที่อยู่ณตรงนี้นะคะ วันนี้นะคะเรามียอด ครบ 10,000 บาทนะคะเอ้ย10,000 กล่องลุงพล เพื่อมอบ Intensive Com ให้ลุงพลวันนี้จำนวน 100,000 บาท
ก็ขอบคุณมาดี้พีซนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ
ค่ะ
โอ้ดีใจด้วยค่ะ
ที่
ลุงพลได้100,000 บาทแล้วนะคะ
ทำให้ นะครับ
โอ้โห เมื่อกี้เป็นบรรยากาศ
เรียกว่าครั้งที่ 3มั้ง
สี่แล้วค่ะลุง
ครั้งที่4แล้ว
ยินดีนะคะ
เนี่ย
กับลุงพลด้วยค่ะ
ครั้งที่
ร้านจะแตกแล้วนะลุง
4นะครับครั้งที่ 4แล้วนะครับ
ลุงพลได้แสนที่สี่แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ เรียกว่า ก็ยังที่ยูทูบเบอร์ พวกเราทุกคนนะครับเป็นพ่อค้าร่วมกันนะครับเราทำทุกอย่างด้วยใจนะครับผลตอบแทนก็จะ ผมเรียกว่า คือผลประโยชน์นะครับไม่ว่าค่าตอบแทนต่างๆยูทูบเบอร์เองก็ได้แบบสมน้ำสมเนื้อนะครับ แบบเหมาะสมนะครับกับสิ่งที่ทุกคนได้รับ ทำให้ทุกคนทำงานแบบไม่รู้จักเหนื่อยนะครับ ขึ้นไลฟ์ทุกครั้งก็ ขายมาดี้พีชทุกครั้งนะครับ มันก็จะเขาเรียกว่าการกระทำซ้ำๆจะทำให้เกิดเป็นนิสัย อันนี้ย้ำเลยว่าการขึ้นไลฟ์แต่ละครั้งนะครับเราต้องขายสินค้าด้วยนะครับเหมือนพ่อค้าแม่ค้าทั่วไปครับ
แสนที่สี่แตกแล้วนะคะแสนที่สี่แตกแล้วค่ะ
ใช่ครับ คนที่มี องค์ความรู้นะครับ
ลุงพลได้แสนที่สี่
ที่สามารถปักหมุดได้ในการเวลาขึ้นไลฟ์นะครับ
นะคะจาก ชามาดี้พีชแล้วนะคะ ดีใจด้วยค่ะ
ปักหมุดก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ FC ทุกคนที่เขาจะดูนะครับแล้วก็สั่งสินค้าได้เลยครับ
พูดได้ค่ะพูดได้นะคะไม่ต้องกลัวโดนจับ <laughs> เราไม่ได้ขายยาบ้าก็ถือว่าเป็น จะเห็นว่า ประมาณ1 เดือนที่พี่อยู่ที่เนี่ย พี่ก็พยายามจะปั่นมาก เพื่อให้ทัชในเรื่องของจำนวนกล่องจะสังเกตเห็นว่าทั้งลดทั้งแลกทั้งแจกทั้งแถม ซื้อไม่ซื้อก็ข่มขืน FC ให้ซื้อกันนะคะ <laughs> เพื่อว่าเราจะมีตรงนี้ซึ่งพี่ก็ ใจจริงอ่ะ มีลุ้นนะคะเพราะว่าเห็นแล้วล่ะว่าลุงอ่ะ อยากจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างที่เป็นความยั่งยืนเหมือนที่ลุงบอกนะคะเพราะเนี่ย100,000
ครับ
บาทนี้เราขอ เป็นสารตั้งต้นให้ลุงนะคะ
ครับ
ที่จะ เป็นทุนเนาะป้าแตนเนาะในการทำในสิ่งที่ ป้าแตนกับลุงอยากทำพี่มั่นใจว่าทั้งลุงพลและป้าแตนเนี่ย มีน้ำใจแล้วก็ มีใจคอกว้างขวางพอสมควร นะคะสำหรับที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทุกท่านและพี่ก็มั่นใจว่า ยูทูบเบอร์แล้วก็ FC ทุกท่านเนี่ย พร้อมจะอยู่ในวงกลมมหัศจรรย์ของเราแล้วก็ อยู่ในสัมมาอาชีพร่วมกันมาลุงเซ็นรับเงิน
โอ้โห แสนที่สี่ค่ะแสนที่สี่ค่ะ
ลุงเซ็นอย่างเดียวเงินให้ป้าแตนค่ะ <laughs> ลุงเซ็นนี่ปากกาค่ะปากกาเงินล้านเดี๋ยวลุงต้องลุ้นเลยนะ
อือหือ อือหือ
พี่มีตั้งเป้าหมายว่าต้องให้ลุงได้เงินล้านจริงนะ
ดีใจกับลุงพลด้วยนะคะลุงพลป้าแตนจ้าอืม
เดี๋ยวข้างใน ก็ลอง
ดีใจกับลุงด้วยนะ